ก็ผมอ่านไปแล้วครับเพื่อนๆเพื่อนๆสังเกตดูนะครับว่า เงาของของเข็มนะครับ มันสีสีมาที่เลข สีแดงกับสีเหลืองนี่คือบอกชั่วโมง ชั่วโมงก็คือบ่ายสอง แต่ว่าจากนาทีนี่ยังอ่านบ่เป็น แล้วก็นั่นว่าเดือนนี้เดือนกันยา ก็จะชี้ไปตุ๊ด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 ไป ไปตรงเงาอะมันจะมาชี้มันจะมันเริ่มตรงกันยาพอดีไหมครับ แล้วมันก็จะขึ้นไปที่ตุลาพฤศจิกาธันวา และนั่นครับก็คือการอ่านคร่าวๆครับเบื้องต้น I want to explain to you that how to read it. This is the clock, the tradi- traditional one, as I told you. Now it's about two p m and thirty, two thirty p m. The shadow of the factor point to uh, two p m and also this month อ่ากันยายนเขาว่าไง September อ่า Sep ปะวะ Sept. Look at the top of the the, the shadow. They start on September, October, November, December up, and and that's it. That is the basic how to read it. For now, two point two two thirty p m for the month September กันยายน and the zodiac over there, zodiac. Okay, thanks for watching. ก็HugAsia Channel ครับ อยู่ที่กาญจนบุรีครับมื้อนี้สิพาทุกท่านมาเบิ่งนาฬิกาโบราณครับ This is old school traditional clock at กาญจนบุรี Thailand. We call นาฬิกาแดด What that is mean, นาฬิกาแดด That means sunny, sunny and sunny clock. Here you go. For the left hand side, that is the month January, February, March, June, May, April, December, October, November, August, July, and down line, the down line, that is seven o'clock in the morning, eight o'clock in the morning, nine o'clock in the morning, ten o'clock in the morning, eleven o'clock in the morning, and noon, one o'clock, one one p m, two p m. I don't know <laughs> how, how to, uh, how can I say, how to use it and how to read it. But this is old school traditional at Kanchanaburi, Thailand. We call นาฬิกาแดด Oh, here some informations.
Any English? No. สวนเวลาลำลึกสวนและประติมากรรมบอกเวลาบนลานกว้างนี้เป็นเครื่องเตือนใจระลึกถึงคุณค่าแห่งชีวิตที่ก้าวล่วงกาลเวลา ทุกนาทีที่ผ่านไปนับเนื่องแต่ครั้งจักรวาลอันดึกดำบรรพ์อุบัติเป็นวัฏจักร เปล่งประกายพลังงานจากศูนย์กลางดวงสุริยะทั้งสร้างสรรค์สรรพสิ่งให้งอกงามและทั้งแผดเผาทำลายไปพร้อมกัน นาฬิกาแดดครับ เป็นประติมากรรมสร้างด้วยคอนกรีตเสริมเหล็ก วัดทางตรงยาว ยี่สิบจุดแปด เมตร วัดตามแนวโค้ง ยี่สิบสามจุดแปด เมตร ส่วนกว้างที่สุดอยู่ที่ เก้าจุดเก้าห้า เมตร ส่วนที่แคบที่สุดอยู่ที่ หกจุดสองห้า เมตร หนา ศูนย์จุดแปด เมตร เข็มรับแสงอาทิตย์ทำให้เกิดเงาครับ หล่อด้วยโลหะผสมขนาดยาว หกจุดห้า เมตร กว้าง หนึ่ง เมตร อ๋อ นี่ครับ นี่ครับเงา นี่ครับผมอ่านไปแล้วครับ คราวนี้ถ้าเกิดใครอยากรู้ว่าตอนนี้กี่โมงแล้วฮะ สังเกตครับ Look at this uh this how can I say this factor เข็มนาฬิกาครับ As you can see, that is the shadow the shadow of this factor, this shadow that point to uh it's like two p m and half, I think. And check, let's check it, uh check this out. จังโมงเหรออาจารย์ตอนนี้
อ่า
บ่ายสองครึ่งปะ
บ่ายสองแปดนาที
บ่ายสองครับ แน่นอนใช่จริงๆด้วยครับ นี่ครับ the shadow point to uh two p m นี่ครับ เงามันสีมาตรงนี้ครับ ก็คือบ่ายสองครับ โอ้โห แต่ผมไม่รู้ว่าอ่าน
เอาเขาอ่านไลน์กันเองเหรอ
เออ อ่าน อ่าน อ่านเดือนยังไงอะเดือนนี้เดือนอะไร กันยา
กันยา
กันยาต้องเส้นนี้ เส้นนี้แล้วมาไงอะอันนี้เหรอ สองกันยา แล้วอะไรอีกอะอู้อ่านยากมากครับ ใครช่วยอ่านดีครับ โอ้โห นี่ครับ วันเดือนปีอยู่นั่นครับ แล้วก็เป็น เป็น เป็นราศีครับ เป็น Taurus เป็นอะไรไป เป็น Zodiac also they have Zodiac twelve Zodiac here. Shadow ฮะ
เป๊ะไหม
เป๊ะมาก อ่านยังไง แต่ไม่รู้ว่าอ่านยังไง เนี่ยมีเงาชี้มาตรงเนี้ย บ่ายสอง
อ่านดูดีแล้วเราน่าจะรู้เรื่องนะ
สุดยอด